ชัวร์ก็ต้องเชอ
ยังไม่เห็นคนที่ไม่เป็นเจ
เชอ
ชัวร์
ยังไม่เชอ
ยังไม่ชัวร์ค่ะยังไม่ชัวร์
ไม่รู้เดี๋ยวก่อนนะ
แต่มันก็ดีนะมันทำให้เรา
แต่พี่ว่าน่าจะมีแหละเพราะน้องพี่ทำได้อยู่
มันมีสองโปรโปรไฟล์ถ้าเชื่อมสต็อกได้จะเป็นตัว เดียวกัน จริงๆ
F ได้คนละกี่ตัว มีไหม
เราก็ไม่ได้จำกัดเนาะมันจำกัดจำนวนได้ไหมนะโบว่าห้ามเกินคนละกี่ตัว
ไม่จำกัด
ได้
จริงๆมันได้นะ
จำกัดได้ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะ
หนึ่งคนหนึ่งตัว
เดี๋ยวไอ้คนที่ F เล่นเนี่ย
ไม่งั้นก็สองตัวก็ได้หนึ่งคนได้แค่สองตัวอย่างเงี้ย
คือ
เพราะว่าถ้าหนึ่งตัวมันจะดูแบบใจร้ายไป
ไม่ ไอ้นี่เว้ยเท่ากับ1เท่ากับ2เท่ากับ3เท่ากับ4
เปิดเพจเสื้อไหมคะมีคนบอก
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่ะ
fix ว่าให้ซื้อได้แค่คนละสองตัวไงหนึ่งคนสองตัว
อ๋อแต่เธอจะให้แค่2ตัวใช่ไหม
ไม่รู้อะถามดูไง
เพราะไม่งั้นอยู่ดีมีคนมาแบบมาถ้าหมุนมาแกล้งเราอย่างเงี้ยเท่ากับ10ก็จบเลยนะคนอื่นก็คือไม่ได้แล้วนะ
อ๋อถ้าของเธอก็ต้องฟิกไปเลยแล้วกัน
อยากให้พ่อๆกับอาแดนมีงานคอนเสิร์ตที่กรุงเทพจังเลย <coughs> ต้องเริ่มจากมีคนจ้างก่อน
จ้างได้ อะไรคะ
สั่งเสื้อมามีได้ทางไหนอ่ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปเนาะ
กลับไปดูย้อนหลัง
ขออก40บ้างค่ะ ขออก40บ้าง
ถ้าอก 40
โบถามโปรแรกเข้าเขาเพราะว่าโปรที่มันคนที่เป็นอยู่แล้วอ่ะกับโปรแรกเข้าอ่ะมันจะไม่เหมือนกันอย่างถ้าพี่ปุ๊กสมมติพี่ปุ๊กเลือกได้เลย
แปลว่าคือตัวเล็กหรือว่าแบบหน้ารอบอก 40 คือถ้ารอบอก 40 ก็ใส่ 44 ก็ได้นะ เพราะมันจะเป็น oversize แบบนี้แบบที่เด็กๆใส่นะคะ
อยู่แล้ว แต่พอโปรแรกเข้ามันจะมีค่าแรกเข้าไง
มันจะไม่ใช่เสื้อพอดีตัว
เอาต่อยกันอ่ะ
ครั้งแรกแรกเข้า
มาพี่ปุ๊กอ่ะ
แต่เอามันจะมีที่มันมีใส่
พอ เป็นแบบเติมเงินไปก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นรายเดือนได้อยู่แล้ว
ใส่ ในไลฟ์วันนั้นที่เห็นก็คืออก44นะแล้วก็ที่ดินใส่เป็น 48
ใช่ปะล่ะ ก็
แนวรูปครอบครัวที่เราใส่ทั้งหมดมาโชว์ดิ
ของขายเยอะมากแบบโอ้โหเดือนละเป็น พันๆแต่ว่าอันเนี้ยคุ้มมากเลยนะอันเนี้ยเนี่ย
ใส่ทั้งบ้านอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันไหนวะที่มันเป็นสี่
เนี่ย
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 เดี๋ยวนะ
แต่ก็ไม่ไหวแล้ว
นี่มันเหมือนแบบร้านแบบดีๆอย่างเงี้ยคุ้ม
นี่เสื้อมันเป็นอย่างนี้แต่ว่าเห็นเสื้อไม่ชัดอะสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงให้แล้วกัน เดี๋ยวลงให้ดูรูปครอบครัว
เนี่ยเขาจะมีบอกว่ายิง ad ก็จำกัดแคมเปญให้เจาะลึกกลุ่มเป้าหมายกระตุ้นยอดอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ ไม่จำกัดจำนวน จะมีฟอร์มหนึ่งว่าจะลบจะใส่จะลบจะใส่ก็คือได้ตลอด
ขอรอบอก44ค่ะ พ่อเสียงแหบไม่สบายเหรอคะใช่ อ่ะเธอเอาไปหน่อยดิ
<laughs> พอไม่ไหวแล้ว อ่ะทำไมมีต้องขอยืนก่อน ชอบสำเนียงภาษาอังกฤษพี่ที เป๊ะนะฟังมากๆ ดู แล้วดูน้องน้องก็ยืนซึมซับวิธีการเล่นของพี่ แล้วก็คือยืนแอ่นพุงป่อง <laughs> โถลูกเสียบุคลิก อ้วนอ้วนของมี ดูนางยืนโอ้ยแล้วก็กิน ไอตัวอ้วนเอ้ย ดู กระโปรงชุดที่คิดว่าใส่แล้วจะโป๊ ก็คือไม่มีอะไรจะโป๊เลย
Arrow, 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 arrow,
ไอวาหายไปไหนนี่ไงคะไอวาอยู่นี่ค่ะ วาวา วาโอเคไหม
See the boat. Okay, bye. See the boat. Let me look and see. You together. See the boat. See the boat.
เจ๊
See the boat. Come on, let's fly to the ocean.
อันนี้อันนี้โอ้วันนี้แต่งตัวสวยนะคะมีโชว์เอวนะคะ
Okay? Let's fly to the ocean. Test it. One day.
อยากเห็นชุดของสาวๆค่ะ
I think the shark in the ocean.
ไอ วา
We have to go right now. Okay.
ไอวาคะ ไอวาคะ
Huh? I can see the ocean. Let's propeller. Okay. I will look at the top.
เสื้อมีกี่ไซส์คะมามีเสื้อมี2ไซส์นะคะมีอก44กับ อก 48ทำไมอัญญา
I got propellers here.
อ้าวอัญญาหนูเอาที่ตกพื้นมากินไม่ได้ลูก
I think your propeller's going too. Your propeller broken.
มันได้ไหม no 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 อ่ะ no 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 เอาอ๋ออยู่ นี่
Okay? My propeller is working. Okay,
เอา
let's go.
อ้วนทำไมทำอย่างนี้
Mommy, I look at the camera.
เสียงดัง
Okay. Okay. I see it. The shark. Huh? Oh, come on, let's go. Let's check. Let's go. Look at the sea. Come on.
เสื้อมาเมื่อไหร่ เราจะเปิดให้ F กันวันพฤหัสนี้นะคะ 6 โมงตรงนะคะที่เพจ TP นะคะ
What? What do you say?
เรา F ได้ไหมเรา F ได้ เอ๊ะเรา F ได้แล้วค่าส่งยังไงอะนะโบ
See?
โอ้ค่า ส่งก็ต้อง
I can see it.
แยกหรือเปล่ามันน่าจะไม่เท่า กัน
For the light it said, you can yeah.
ไม่
ไม่ ปกติค่าส่งพอไปต่างประเทศมันจะคิดแบบเริ่ม
You have a like
อ๋อ
ต้น 300 กว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อ๋อถ้าต่างประเทศไม่ได้ ต่างประเทศใช่ใครจะเอา
for you.
เพราะมีคนถามว่าส่งที่ลาวไหม
เธอก็ดูว่าถ้าเกิดส่งใน
For you all you have.
ประเทศเท่าไหร่แล้วก็บวกเพิ่มเข้าไป
Yeah.
ไม่แต่ในระบบมันจะงงไง
Mommy, that's wet. Yeah. Okay. We have it. Come on, let's go.
เปิด F วันไหนวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสที่13นะคะใกล้
Come on, let's go.
แล้ว
I see that.
อุ้ย
ใช่มันต้องแบบต่างหากไปเลยอะถ้าเกิด
อัญญาหนูล้มไอรอนแมนได้เลยเหรอลูก
ได้
อะแมน <laughs> ไอรอนแมน ไหนพูดสิไอรอนแมน
Okay, come on, let's go.
ไอรอนแมนโอ้ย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 เจ็บอะไรคะ <laughs> ไอแมนทับเหรอ
What? Baby, the water comes out my food.
Yeah.
ลูกสาวฉันเล่นไอรอนแมน
You can get off my bed.
เอาอะไรคะ
ใครไม่ได้ว่านะใครไม่พักก่อนนะ
No, what are you doing? What are you doing?
เสื้อทำเรื่อยๆนะไม่ต้องแบบว่าเครียดนะคะถ้าไม่ได้อะไรเงี้ย
แต่
ดีใจนะที่ทุกคนสนใจกัน
มา อธิบายกฎเกณฑ์ก่อน
เดี๋ยวฉันจะไปยังไงล่ะเนี่ย สองคนนี้อะลูกมันมีกลัวหนูหกล้ม พี่นุ้ยพี่ฝั่ง อะไอวาก็จะปีนบีมาเอาคนนึงดิ ไอวามันจะปีนเก้าอี้
เขาบอกว่า คนจะสั่งเนี่ยต้องทักเพจก่อน
อ๋อเออใช่คนที่จะเข้ามา F นะต้องทักเพจก่อน
ทุกคนที่จะสั่งเสื้อต้องทักเพจ
ตอนเช้าอ่ะตอนเช้าทักไว้
ทัก
ทักไว้ก่อนเลยตั้งแต่เช้า
แต่ออยคิดว่าคนที่เคยสั่งคราวที่แล้วอ่ะเขาทักไว้อยู่แล้วไงอันนั้น
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องทักใหม่
ไม่ได้ถ้าเกิน48 ชั่วโมงแล้วหมดสิทธิ์แล้วค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เกี่ยว
ตายแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็คือรัว
มันคือการ
อ๋อเขาก็คือต้องทัก
ไม่ต้องทักในวันนั้นด้วยใช่ไหม
อ๋อเธอต้องทัก
ต้องทักวันนั้นเนอะ
ใช่ทักเช้า
ไม่ใช่ว่ามาทักวันนี้เลยนะไม่ใช่
ไม่ได้
อ๋อถ้าอย่างนั้นต้องทักเอาไว้ตั้งแต่
ทักวันนั้น ถ้ามันเกิน24 ชั่วโมงมันจะตัด
เช้าวันที่20วันที่ 13ทักเอาไว้ตั้งแต่เช้าวันที่20วันที่13นะคะเพราะว่าเราจะถ่ายตอนเย็นใช่ไหมก็ทัก
13
เป็นไรลูกอ่ะ
แล้วเป็นระบบดูดอ่ะเหมือนพี่ป้องปุ๊กอะค่ะเป็นระบบดูด
ไว้
เขาบอกว่า สามารถเชื่อมได้เนี่ย
เสื้อรอบที่แล้วเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเอาไม่ใส่หรอเอามาใส่สิมันไม่เก่าง่ายนะผ้าเขาดี
นี่ไงมันจะมีใช้ JNT
พี่ทีไม่ชอบถ่ายรูปหรอคะไม่ค่อยมีรูปหนูเลยพี่ทีชอบถ่ายรูปไหมบางทีเขาก็ยอมนะ บางทีเขาก็ไม่ยอม
เอาอะไรเอาอะไร
โอ้ยโอ้ยน้องพี เอาน้องพี
ยังไงอยู่ปะ
ไหลอยู่ น้องพีทำดับไป
I will watch you in the street, okay?
รอบที่แล้วทักแล้วก็ยังเอฟไม่ทันค่ะ
กินไม่ได้ลูกหนูติดคอ
รอบที่แล้วผ้านุ่มมากคราวนี้ก็ผ้านุ่มนะผ้านุ่มเหมือนกัน
กินขนมปังกรอบกินขนมปังกรอบ มาได้มาได้มา
Go, go.
ราคาเท่าไหร่คะตัวละ 690 บาทรวมส่งนะคะ
กินเหนียวเหนียวไหมกินเหนียวเหนียวไหมเหนียวเหนียว
I
เสื้อทีพีใส่ดีมากค่ะมามีชอบมากผ้านุ่มสุดๆขอบคุณนะคะ
I will talk right away, okay?
เอาก็ได้
I will have my feet.
คือดีใจนะที่ทุกคนแบบว่าดูอยากจะได้เสื้อกันนะแล้วเราก็เกรงใจด้วยที่ว่ามันทำมาน้อยแล้วก็อาจจะว่าเอฟกันไม่ทันนะ แต่มันมีจะทำเรื่อยๆนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถี่มากอะไรเงี้ยแต่ก็จะทำเรื่อยๆ
How do you? Okay, let's go.
1, 2, 3,
เก็บไว้เป็นคอลเลกชันค่ะ
5, 6, 7, 8, 9, 10.
ทำมาเยอะๆนะคะมามีคุณแนนซี่นะคะรอบที่เราได้2สีเลย
Black
มามีถ่ายน้องพีใกล้ๆหน่อยค่ะคุณ
Bye bye. Bye bye, sir.
บูมนะคะน้องพี
I watching you, okay? Okay. D D D
อ่ะใกล้ละ
D D.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าขึ้นโต๊ะอย่าเอาขาลงมา
What? This is for you.
เปิดเพจขายเสื้อเลยค่ะมามีเอฟไม่เคยทันเลยคุณสุจิตรา
D
อะไรคะ
D D D.
ไอวาอะไรลูก
What is this? D.
ว่าอะไร
Luffy, let's go! Let's go!
อยากได้เสื้อไซส์เด็กเหรอ
You should it.
เดี๋ยวลองดูว่าคราวหน้ามามีคือคราวนี้มันทำเพิ่มไม่ได้แล้วเพราะว่าเสื้อมันเป็นเสื้อสั่งพิมพ์ลายเสื้อพิเศษขึ้นมาไงถ้าสมมติว่ามันมีจะทำเพิ่มมันจะต้องรอพิมพ์ผ้าใหม่อ่ะอีกประมาณ2 เดือนโอ้ลูก นะพี่นุ้ยช่วยอุ้มหน่อย
Hey, what are you doing?
เปิดพีได้ไหมไม่ทันสักรอบเลยเปิดพีมามีทำงานไม่ไหวอะค่ะเหมือนรอบแรกที่เราเคยทำกันเนอะมามีก็คือนอนตี 2ทุกวันเลย
There's a person in me. Okay, you want to say the monkey bush with me?
ต้องใช้เน็ตอะไรจะทันคะมามี มามีไม่รู้เลยค่ะขอมีลายเซ็นแบบกล่องสุ่มไหมคะมามี
Then what copy?
<laughs> สั่งจากเพจนี้เหรอคะมันไม่ใช่สั่งจากเพจนี้นะคะ วันพฤหัสนี้ทักไลน์กันเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะต้องทักไลน์เข้ามาใน inbox ก่อนเนอะแล้วถึงจะF ได้นะ
What? Go what?
ลงมาในเสื้อเลย
เนื้อผ้าเดียวกับครั้งที่แล้วไหมใกล้เคียงมากๆค่ะแต่ก็นิ่มเหมือนกันนะคะ
You okay? Yes.
เป็นแฟนคลับตั้งแต่ซ่าสั่นๆตอนนี้35แล้วค่ะ ดูท่าจะ F ไม่ทัน อ๋ออ่ะบีมมาเดี๋ยวเราไปอุ้มไอวานะมา
ป่ะ
เออ
กำลังถามว่าถ้าสมมติว่าเครดิตหมดแล้วเติมเมื่อไหร่
Bye bye.
พอแล้ว
Doing on my own. Bye bye.
อะไรนะ
เขาทำขายอย่างนี้เขาบอกจีจี
อาจารย์ก็สีไง อันไหนๆมา
มีอกอะไรบ้างมี44กับ48
ที่ออยใส่44
เราอะ
มีใคร48
เหรอ อยากได้ให้ลูกชายค่ะหม่ามีน้อง2 ขวบแล้ว อยากได้เสื้อเหรอแต่เราไม่ได้ทำเสื้อสำหรับเด็กกันสิ ไม่เอา
Now people have this is the frog. Let's have the see. Okay, mine. Oh my God.
น้าแม่
โอเคเราจะหยุดไลฟ์แค่นี้กันดีกว่า
แล้วพี่อยากกินข้าวเหนียว
เอาเลยครับกินเลย You know what does it called? It's a sticky rice, right?
No.
<laughs> ไอ้อุ้ยอย่าจับอย่างนี้ลูก
ไม่แย่หรอก
ไอ้นะยิ้มให้หน่อยยิ้มให้พ่อหน่อย ยิ้มหวานหวานก่อนยิ้มหวานหวานก่อน
กินข้าวกับไก่
โอ๊ยอย่าเอาฉีกเลยลูก
ไลน์ไหนครับหมามีขอ ID ไลน์ ไลน์อะไร
อ๋อไม่ได้สั่งทางไลน์ค่ะสั่งทางเพจ
ลายเสื้อ
สั่งทาง Facebook TP นี่แหละแต่ว่าเป็นระบบดูดนะทุกคนต้องทักก่อนวันนั้นนะวันที่13
ออยเข้าใจนะถ้าเป็นออยอะปกติแล้วถ้าสมมติว่าขายของด้วยระบบดูดอะออยจะไม่ซื้อเพราะออยทำไม่เป็น
เดี๋ยวแต่พอทำเป็นปุ๊บหนูพูดเลย
ไม่หมายถึงว่าเราเป็นคนขายเราสะดวกไงแต่สำหรับการเป็นคนซื้ออะ
ไม่หมายถึงว่าเมื่อเราซื้ออะถ้าเราซื้อเป็นแล้วอะก็คือคราวนี้สนุกเลย
หรอ
สนุกเลยทีนี้
ไม่ถนัดไงฉันเป็นคนโบราณ
เพราะว่าเราจะซื้อเราก็จะมาทักก่อนเลยไม่รู้หรอกว่าได้ไม่ได้ทักก่อน
หนูไม่ขอไม่แทนอะไรได้ไหม
แล้วหนูกินหมดเหรอลูก
หนูไม่หมด
เดี๋ยวมันแข็งลูกเทออกมาจากถุงเดี๋ยวมันแข็ง
ไงก่อนไงก่อน
เดี๋ยวบี้ให้มา
หนูเอาแค่พอที่หนู
หนูเอาไปคุยกับทุกคนก่อนอ่ะ เดี๋ยวพ่อทำให้อ่ะ
มาขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
หนูถือไว้ด้วย
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงแค่นี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่า
ปัด
ขอบคุณค่ะก่อน
แต่พี่ดาวมือขึ้นนานนะ
ถือให้ใครอะ
ถือดีๆลูก
ขอบคุณค่ะ
ถือให้เห็นหน้าหนูด้วย
ขอบคุณค่ะ
เอา เอา
ขอบคุณค่ะก่อน thank you ก่อน
เอา
thank you
น้องพีพ่อเขาไลฟ์อยู่อะเห็นหน้าหนูอยู่
บ้า
ขอบคุณค่าก่อน
thank you
บ้าบ้า
พอละ เอาคืนพ่ออุ้ยอุ้ยอุ้ย
แค่เนี้ย ไปดูหลังจากนี่พวกเธอนะเดี๋ยวเธอไม่เก็บของเล่นป้าปุ๊กทิ้งนะ
ไม่อยากกินเปรี้ยวเปรี้ยวไม่อยากกินเปรี้ยวเปรี้ยวไม่อยากกินเปรี้ยวเปรี้ยว
ไม่เล่นไม่เล่น
ขายเสื้อ 6 โมงเย็นนะครับ
เปรี้ยว
อ่ะ พ่อไปก่อนบ้านเริ่มวุ่นวายแล้วเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุยกันใหม่
เปรี้ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาแจ้งข่าวอีกทีนะวันนี้วันอะไรเนี่ยวันจันทร์ป่ะ
เปรี้ยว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 
ได้
โอเค
เก็บป้าปุ๊กทิ้งเลยนะ
bye bye ทุกคน น้องพี bye bye หน่อยได้ไหม
เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยว
bye bye ครับ
เปรี้ยว
bye bye ได้ไหม bye bye ก่อน
เปรี้ยวเปรี้ยว
bye bye ว้าย ไม่หล่อเลยมันแค่ขี้มูกอย่างนี้ให้พ่อเห็นได้ไง
เพราะว่าแบบคัน
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อนจุ๊บจุ๊บ <laughs> อย่าแคะนะอย่าแคะนะอย่าแคะนะ
รักมือสิ
ไม่ได้โอ้
bye bye ทุกคนเจอกันพรุ่งนี้
ทำไมเรา
bye bye ครับ
ทำไมเนี่ย